ผมให้เกียรติทางสภาเสมอ ถ้าเกิดไม่ติดภารกิจจำเป็น
ปรากฏว่าท่านนายกจะตอบกระทู้ถามสดของท่านสมาชิกอีกสองท่านแต่ไม่ตอบของผมมีข่าวปรากฏนะครับว่าท่านนายกให้สัมภาษณ์ว่ามาตอบกระทู้ในสภาแน่นอนไม่หนีสภา
ไม่หนีครับผมยืนยันตัดหัวผมทิ้งก็ได้พวกผมไม่มีหนีตอบกระทู้ก็แล้วกัน
ไหนๆแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ก็ให้เกียรติสภาในเมื่อท่านนายกมาแล้ว ก็อยากให้ตอบกระทู้ให้ครบถ้วน
ท่านว่าผมไม่เป็นกลางเนี่ยถ้าผมเป็นกลางท่านให้ผมทำยังไงท่านตอบผมสิ
ผมประท้วงพร้อมกับท่านสรันเนี่ยผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับก่อนท่านธีรชัยนะครับที่ผมยกมือ
ไทยสสร้อยเอ็ด เขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ท่านประธานก็เห็นว่าผมยกมือก่อนท่านธีรชัยนะครับท่านให้อนุญาตท่านสรันประท้วงผมก็ใช้สิทธิ์ระนาบเดียวกับท่านสรันครับ
บังคับการประชุมสภาเรียบร้อยแล้วเข้าวรรคสองข้อร้อยห้าสิบเอ็ดวรรค
ชัยธวัฒน์ ตุลาธนนะครับถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับมาตอบนะครับ
ปรากฏว่าท่านนายกนะครับจะตอบกระทู้ถามสดของท่านสมาชิกอีกสองท่าน แต่ไม่ตอบของผมโดยมอบหมายให้รัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ผมต้องการจะถามเพราะอะไร เมื่อวานนะครับท่านประธาน เมื่อทางพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ทราบว่าผม จะตั้งกระทู้ถามสดท่านนายกนะครับมีความพยายามมาถามครับจะถามเรื่องอะไรจะถามเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตหรือไม่ ผมก็บอกไม่ต้องกังวล ผมไม่ถามหรอกครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเพราะเรื่องนี้มีคนถามเยอะแล้ว รอแต่ท่านตอบไม่ต้องตอบผม เพื่อให้ความสบายใจ แล้วเมื่อตอนเย็นก็มีข่าวปรากฏนะครับว่าท่านนายกให้สัมภาษณ์ว่ามาตอบกระทู้ในสภาแน่นอนไม่หนีสภา ก็เป็นที่สบายใจครับ เมื่อเช้าผมขึ้นไปคุยกับท่านประธานก็หารือกันเรียบร้อยแล้วผมบอกว่า เดี๋ยวผม เรียงลำดับผมยอมถามท่านนายกเป็นลำดับสุดท้ายก็ได้ เพื่อให้ต่อเนื่องจากสองกระทู้ก่อนหน้า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับปรากฏว่าเมื่อกี้ไม่กี่นาที มาแจ้งว่าท่านนายกไม่ประสงค์จะตอบผมมอบหมายให้ท่านนายกท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะตอบแทนได้หรอครับผมจะถามท่านนายกในฐานะประธานกตร ผมจะถามท่านนายก ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ผมจะถามท่านนายกในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลว่ามีนโยบาย เรื่องคดีการเมืองอย่างไร ซึ่งท่านรัฐมนตรีไม่มี ความเหมาะสมที่จะตอบครับ ด้วยความเคารพ
เมื่อกี้ผมจับใจความได้ว่าจะถามสามเรื่อง เรื่องแรกเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน เรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่องตำรวจ เรื่องที่สาม เกี่ยวกับเรื่อง คดีทางการเมืองผมผมถ้าผมจับใจความไม่ผิดนะครับ ผมมีข้อสงสัยครับท่านประธานครับ การถามกระทู้สดในลักษณะนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า มันสามารถถามได้ในเชิงปฏิบัติ
นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่ถูกตั้งกระทู้ถาม ต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ถามในเรื่องนั้นด้วยตนเอง เว้นแต่มีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ทำให้ไม่อาจตอบกระทู้แต่ต้องแจ้งเหตุจำเป็นนั้นเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนหรือในวันประชุมสภา และให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใด ในกรณีที่มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม จะต้องแจ้งเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนถึงระเบียบวาระกระทู้ถาม ในวันนี้ไหนๆแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ก็ให้เกียรติสภาและทุกครั้งเวลาผมพูดถึงสภานะครับ ผมก็เคยได้คุยกับเพื่อนสมาชิกอย่างท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ไม่ได้เสียหายก็เคยพูดคุยกันว่าคำว่าสภานั้นหมายถึงฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ในเมื่อท่านนายกมาแล้ว ก็อยากให้ตอบกระทู้ให้ครบถ้วน แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดท่านมีเหตุจำเป็น ก็รบกวนท่านนายกร่างหนังสือตอนนี้เลย แล้วก็ช่วยอ่านเหตุผลที่ไม่อาจตอบกระทู้ถามของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับได้ ต่อที่ประชุมสภา และผมต้องถามนะครับไปยังท่านประธานด้วยว่า ในกรณีที่อยู่ดีๆก็มีการมอบหมายแบบฉับพลันอย่างนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับเพราะไม่ได้เสียหายอะไร ผมก็ต้องถามท่านประธานตรงๆว่าได้แจ้งเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนถึงระเบียบวาระกระทู้ถามแล้วหรือไม่
ทีนี้ว่าสมัยก่อนก็ไม่เคยมาตอบนะครับสมัยก่อนนายกคนก่อนก็ไม่ได้มาตอบเลย นะครับผมคิดว่าท่านนายกทำได้ถูกต้องตามวรรคสองแล้วนะครับผมวินิจฉัยนะครับ
คำวินิจฉัยของท่านประธานถือเป็นเด็ดขาด ผมยืนประท้วงครั้งแรกนะครับ ท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วนะครับพวกเราก็รับฟังอย่าดึงดันเลยครับ ฝั่งพวกเรานี่มาจากประชาธิปไตยมาจากประชาชนครับไม่หนีครับผมยืนยันตัดหัวผมทิ้งก็ได้พวกผมไม่มีหนีตอบกระทู้ก็แล้วกัน ขอบคุณครับท่านประธานครับวินิจฉัยด้วยครับ
ไม่ได้วางบรรทัดฐานของคนที่เป็น กลาง ของประธานที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ขอเรียนนะครับในส่วนที่ท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรและท่านผลิตวัชรศิลป์ได้กรุณากล่าวนั่นคือเหตุจำเป็น ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในการ <coughs> ไม่อาจตอบกระทู้ หรือ การอีกข้อหนึ่งคือวรรคสองในข้อบังคับข้อที่ห้าสิบเอ็ดก็คือ กรณีที่มีการมอบหมายรัฐมนตรีอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม ท่านชัยธวัฒน์ได้กล่าวว่าที่เรื่องที่จะถามคือเรื่องเกี่ยวกับกตล รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเกี่ยวข้องกับกตลตรงไหนครับ เรื่องเกี่ยวกับการไฟฟ้า ท่านรัฐมนตรียุติธรรมเกี่ยวข้องตรงไหนครับ และ ในกรณีของมาตราข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสามนะครับเขากล่าวว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบกระทู้ถามเมื่อคณะรัฐมนตรี
ท่านประธานครับ
เห็นว่าเรื่องนั้น
ขอประท้วงท่านประธานครับ
ยังไม่ควรเปิดเผยใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่ตัวรัฐมนตรีตัวนายกรัฐมนตรีคนเดียวนะครับ คณะรัฐมนตรีต้องมีเหตุนะครับว่าไม่ควรเปิดเผยเ
ท่านประธานครับ
ครับ
พราะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและประโยชน์สำคัญของแผ่นดินตัวนายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิเสธเมื่อตอบได้นะครับ
ได้ใจความนะครับเดี๋ยวผม
ถ้าไม่มี
ท่าน
วินิจฉัยครับ
มติคณะรัฐมนตรี
ประธานครับ
ได้ใจความนะครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนครับ
ตรงนี้ ถือว่ารัฐมนตรีนั้นเลี่ยง
ผมประท้วงท่านประธานครับ
ประธานครับขอประท้วงครับ
การมาตอบกระทู้ถามครับ
ท่านว่าผมไม่เป็นกลางเนี่ยนะครับ ถ้าผมเป็นกลางท่านให้ผมทำยังไงท่านตอบผมสิ
ครับผมท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังนะครับที่ไม่เป็นกลางคือดุลพินิจของท่าน ท่านไม่ไม่ใช้ดุลพินิจพิจารณากฎหมายให้ครบถ้วนและปัดตกเพื่อจะให้ดำเนินการต่อเพราะว่าการปฏิเสธไม่มาตอบกระทู้ถามเนี่ยต้องมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ไม่ใช่ตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับวรรคสามดูดิครับ
ท่าน ท่านอ่านข้อบังคับ ท่านอ่านข้อบังคับสิครับ ท่านท่านเป็นนักกฎหมายท่านอ่านข้อบังคับนะครับ ท่านอ่านข้อบังคับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับแล้วเขามอบหมายตามวรรคสอง นะครับ ผมคิดว่าจบแล้วครับ ถ้ายังยังยังไม่ปรับตกนะฮะถ้าท่านชัยธวัฒน์ตอบว่าท่านจะไม่ถามกระทู้กระทู้นี้ก็จะตกไป นะครับผมขออนุญาตเชิญท่านชัยธวัฒน์ก่อนครับ
คือมันเด็ดขาดมาหลายนาทีแล้วนะฮะ ผมก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรากำลัง ทำตามระเบียบข้อบังคับอยู่หรือไม่ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้สึกถึงความเด็ดขาดหลังจากอของข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดเลย ขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยครับ
ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับผมยังประท้วงไม่จบเลยครับ
ขอใช้สิทธิประท้วงค่ะ
ท่านจะให้ประท้วงก่อนหรือจะฟังผมก่อนครับ
ให้ให้เขาประท้วงจบก่อนครับ
ท่านประธานครับ ดิฉันจิราพรสิทธิไพรสสร้อยเอ็ด
ผมประท้วงพร้อมกับท่านสรันเนี่ยผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับก่อนท่านธีรชัยนะครับที่ผมยกมือ
เขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ท่านประธานก็เห็นว่าผมยกมือก่อนท่านธีรชัยนะครับ
เอาท่านท่านประท้วงใครครับ
ดิฉันประท้วงท่านประธานค่ะ
ครับท่านก็ประท้วงผมท่านก็ประท้วงผมเชิญครับ
นั้นเอ้าแล้วจากนั้นต้องรอผมต้องรอผมก่อนสิครับ
ท่านประธานได้ วินิจฉัยเด็ดขาดแล้วนะคะ และคำวินิจฉัยก็เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภาเรียบร้อยแล้วเข้าวรรคสองข้อร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสอง
คือจริงๆท่านประธานเด็ดขาดแต่ท่านท่านให้อนุญาตท่านสรันประท้วงผมก็ใช้สิทธิ์ระนาบเดียวกับท่านสรันครับ
ครับ ผมไม่ให้ใครประท้วงแล้วนะครับ ผมไม่ให้ใครประท้วงแล้วครับ เชิญท่านชัยธวัฒน์ครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคงไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบได้และมีความสำคัญแม้ว่าดูเหมือนจะเป็นสามเรื่องสามประเด็นที่คนละเรื่องเดียวกันแต่มันเกี่ยวพันกับการปฏิบัติหน้าที่การใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่อาจจะผิดกฎหมายหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้มีการทำผิดกฎหมาย ซึ่ง อำนาจในการยับยั้ง อยู่ที่นายกรัฐมนตรีเพราะนั้น สุดท้ายนะครับ ผมประสงค์ที่จะแจ้งท่านประธานว่าผมจะไม่ถามกระทู้สดในวันนี้ครับ
ขอยืนยันนะครับว่า ผมให้เกียรติทาง สภาเสมอถ้าเกิดไม่ติดภารกิจจำเป็น ผมก็จะพยายามมาตอบกระทู้ ข้อสงสัยที่ทางท่านสมาชิก หลายๆท่าน มีอยู่นะครับเพราะถือว่าเป็น หน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องให้เกียรติทางฝ่ายนิติบัญญัติ ใส่เนคไทสีส้มใส่ถุงเท้าสีเขียวครับวันนี้